จะรอดไหมเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nine To Explore ครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหน นี่คือการเอาชีวิตรอดในโลกของ Subnautica ครับ ไปดูกันดีกว่าว่าผมจะรอดไหม เข้าเกมกันเลยครับ เกมก็มีอยู่หลายหมวดนะครับ วันนี้เราจะเล่นหมวดเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า จะรอดหรือเปล่านะ
Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship.
Launch in three, two, one.
จะรอดไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ จบเกม ดูเหมือนว่าเราต้องดับไฟก่อนนะครับ ไฟจะท่วมยานแล้ว เรียบร้อย
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive, to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck.
เหมือนกับว่าตอนนี้เรารอดมาได้ บาดเจ็บที่หัวนิดหน่อย แล้วก็เจ้าตัวอุปกรณ์นี้จะช่วยให้เรามีชีวิตรอดนะ มาดูกันดีกว่าข้างนอกเป็นยังไง
The Aurora suffered orbital hull failure.
ดูเหมือนว่า นั่นจะคือยานที่เราโดยสารมานะครับ
Cause unknown. Zero human life signs detected.
โชคดีนะเนี่ยที่ยังรอด ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นเครื่องคราฟ ลองดูข้างล่างซิมีอะไร โอเค นี่ท้องทะเลที่เราต้องสำรวจนะครับ เพื่อเอาชีวิตรอด เก็บทุกอย่างก่อนเลยตามสเต็ป หึ เสียงอะไร
Oxygen.
ดำน้ำได้แป๊บหนึ่งออกซิเจนหมด ต้องขึ้นมาหายใจก่อน ลองไปดูรอบๆดีกว่า เหมือนเมื่อกี้เราเก็บไข่เอเลี่ยนมานะครับ
Oxygen.
ไม่รู้ใช้อะไรทำอะไรได้ เก็บไปก่อน อันนี้จะเป็นหินปูน หึ ตัวอะไร ดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัย ถอยก่อนดีกว่า อันนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นเครื่องครับ ตอนนี้เราคราฟอะไรได้บ้างนะ เหมือนกับว่าตอนนี้ยังทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ลองหาของต่ออีกสักหน่อย คอนเซปต์นะครับ จะรอดในเกม เอาตัวรอดต้องเก็บทุกอย่างครับ เมื่อกี้เราเก็บชิ้นส่วนยานมา
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely,
อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับ
but plausible.
เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการคราฟของ
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended.
ดูเหมือนว่าเราทำตัวไทเทเนียมได้แล้ว จัดไป แล้วก็ลวดทองแดงเราก็ทำได้แล้ว ดูอย่างอื่นอีกสิ ตอนนี้เราสามารถทำถังออกซิเจนได้แล้ว ใช้ในการดำน้ำลึกขึ้นนะครับ
New blueprint acquired.
เรียบร้อยได้ถังออกซิเจนมาแล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องคราฟอุปกรณ์อีกเยอะเลยครับ ต่อไปเราจะหาวิธีทำมีด เพื่อเอาตัวรอด อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ เก็บมาก่อน อันนี้ดูเหมือน
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
เป็นซากของยานที่ตกลง มา เมื่อกี้เราเก็บตัวแร่ silver มา เหมือนว่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการคราฟของอย่างอื่น ขึ้นหายใจก่อนนะ
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
เหมือนกับว่าระบบนิเวศใต้น้ำเนี่ย จะเชื่อมต่อกันเป็นระบบต่างๆ เป็น network ลองดูแถวนี้อีกสักหน่อย ดูเหมือนต้องอย่าเข้าใกล้นะ ตัวนี้ อันตราย เก็บมาครับ เก็บมา ใจเย็น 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 หมายความว่าเราต้องหาอะไรกินแล้วนะ ดูซิทำอะไรได้บ้าง ดอกสีเหลืองที่เก็บมาสามารถทำยางซิลิโคนได้นะ ทำไปเลยสองอัน จัดไปอีกหนึ่ง ย่างปลาต่อเลยดีฝ่า จัดไป จัดไป
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass. Remember that humans survived this way for millennia. You can too.
ตอนนี้เราทำตีนกบได้แล้วนะ จะทำให้เราว่ายน้ำได้เร็วขึ้น
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
จัดไปมีดพก
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
แกไม่รอดแน่
The knife remains the only exception.
เหมือนเจ้าตัว พี ดี เอ ก็ให้คำแนะนำเราตลอดเรื่อยๆ โห ตัวที่เราเก็บมาเมื่อกี้ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย เก็บมาซะเยอะเลย กินปลาซะหน่อย ไป ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ
Alien life forms may have unexpected applications.
ดูค่อนข้าง น่ากลัวเลย
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
เหมือนกับว่าเอเลี่ยนแต่ละชนิดก็สามารถคราฟของได้แตกต่างกัน ปลาที่เก็บมาเมื่อกี้เอามาทำน้ำได้ นี่ก็สำคัญนะเนี่ย จัดไป ลุยกันต่อ เอาแล้ว เอาแล้ว ใกล้เกิน ใกล้เกิน เกือบ ใจเย็น ใจเย็นไอ้สอง ใจเย็น เสียงแปลกๆเต็มเลย อ๋อ มีดเราสามารถตัดสาหร่ายตรงนี้ได้นะ สาหร่ายก็กินได้ด้วย เอ้า กดทิ้งทำไมเนี่ย เก็บเก็บเก็บ
Detecting increased local radiation levels.
เรียบ ร้อยอิ่ม
Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall.
เหมือนกับว่าตอนนี้ตัวรังสีจะเพิ่มมากขึ้นนะ น่าจะเกิดจากยานเรา ตรงนี้มีโพรงเข้าไปดูดีกว่า เรียบร้อย แจ็คพอต แร่เพียบ ได้เวลาฟาร์ม เอ้ย เสียงอะไรอะ อือหือ เต็มเต็ม ดีนะไม่ตาย ดูซิทำอะไรได้อีก แร่คอร์สเอามาทำกระจกนะ แล้วก็ตอนนี้ทำแบตเตอรี่ได้แล้ว
New blueprint acquired.
เหมือนกับว่าตอนนี้เราอัปเกรดเจ้าตัวถังออกซิเจนได้แล้วนะ เรียบร้อยจัดไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่โดนนะ รอบนี้ ไปเรียนมาใหม่ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นซากยานนะ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บอีก ลองดูซิตรงนี้มีอะไร เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อือหือ ทั้งหน้าหลังเลย เกือบ หลังจากเราฟาร์มของมาสักพักนะครับ ตอนนี้ก็คราฟได้หลายอย่างแล้ว นี่จะเป็นตัวอุปกรณ์ซ่อมยาน ซ่อมยานก่อนดีกว่า
Life pod secondary systems online.
เรียบร้อยกลับมาออนไลน์แล้วครับ
Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
ต่อไปก็ซ่อมวิทยุกันหน่อย วิทยุออนไลน์แล้วตอนนี้
This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in nine,
อ้าว
nine,
เดี๋ยว
nine, nine,
ค้าง
nine hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
เหมือนกับว่าจะมีหน่วยช่วยเหลือเข้ามาหาเรานะ แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับวันแรกนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าอยากให้ซีรีส์นี้มีต่อนะครับ คอมเมนต์มาไว้ได้เลยครับผม บ๊ายบายครับ